วันนี้มารีวิวแกะกล่องนาฬิกาตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นนาฬิกาที่ผมชอบมาก เนื่องจากว่ามันชัดกว่านาฬิกาดิจิตอลทั่วไป หลังจากแกะกล่องเราก็พบกับนาฬิกา แล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริม 3 อันนะครับ ก็คือเทปกาวสองหน้า แม่เหล็กสำหรับติดผนังนะครับ แล้วก็ขาตั้ง คือตัวนี้จอภาพจะเป็นจอภาพแบบ Electronic Ink นะครับ หรือที่เรียกว่า e-ink เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ ถ้าเทียบกันกับจอ LCD แบบเก่า คุณจะเห็นเลยใช่ไหมครับว่าความชัดเนี่ยมันต่างกันมากแค่ไหน อันนี้ให้ดูเปรียบเทียบขนาดไปด้วยพร้อมกันเลยนะครับ ทีนี้ด้วยว่านาฬิกาตัวนี้มันเป็นของ xiaomi นะครับ ที่ผลิตขึ้นในประเทศจีน แล้วผมเข้าใจว่ามันไม่มีเวอร์ชั่นสำหรับประเทศอื่นนะครับ ทีนี้วิธีการตั้งค่าเวลาเนี่ยมันก็จะซับซ้อนนิดหน่อยนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยทำไม่ได้ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ามันทำยังไงกันบ้าง เราต้องทำการติดตั้งแอปพลิเคชันก่อนนะครับ ผมจะเปิด App Store แล้วก็ติดตั้งแอปที่ชื่อว่า Mi Home อันนี้ผมเคยติดตั้งไปแล้วนะครับ แต่วันนี้มีอัปเดต ก็เดี๋ยวเราอัปเดตไป เสร็จแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันเข้าไปเลยนะครับ ปกติแล้วการเพิ่มอุปกรณ์จะกดไปที่เครื่องหมายบวก แล้วเลือกคำว่าเพิ่มอุปกรณ์ เราต้องวางโทรศัพท์กับนาฬิกาเนี่ยเอาไว้ใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวเขาจะ search เจอกันเอง แต่ในกรณีนี้มันไม่สามารถ search เจอได้ เลือกเข้าไปเองก็ได้นะครับ โดยนาฬิกาเนี่ยจะอยู่ในหัวข้อเซ็นเซอร์อุณหภูมิและความชื้น ตัวเลือกสุดท้ายเนี่ยจะเป็นนาฬิกาและตัววัดอุณหภูมินะครับ ซึ่งก็จะเป็นโมเดลที่เราซื้อมานั่นเอง แต่ก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีคำอธิบายเขียนว่าเป็นพื้นที่ห้ามเข้า และบรรทัดสุดท้ายนะครับ เขาจะอธิบายว่าเราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนประเทศแล้วก็ภูมิภาคที่พร้อมใช้งาน โดยต้องเปลี่ยนไปเป็นประเทศจีน ตรงนี้เราจะกดย้อนกลับไปก่อน กดกากบาท แล้วก็กดย้อนกลับไป ให้เรากดไปที่คำว่าโปรไฟล์ การตั้งค่า เลื่อนลงไปด้านล่าง เรากดไปที่ตำแหน่งที่ตั้ง เปลี่ยนตรงนี้จากประเทศไทยให้เป็นประเทศจีนนะครับ กดคำว่าสลับ ทีนี้กดย้อนกลับไปที่หน้าเดิม เริ่มต้นการเพิ่มอุปกรณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง พอมาถึงตรงนี้เขาจะหาเจอกันแบบง่ายๆเลยนะครับ เราก็เลือกว่าตรงนี้เรามีนาฬิกาเรือนนี้อยู่ ทีนี้ให้เราสร้างห้องที่เราจะเอานาฬิกาเรือนนี้ไปติด ตอนนี้ผมจะสร้างเป็นห้องนอนนะครับ แล้วอาจจะสร้างห้องอื่นรอไว้ด้วยก็ได้นะครับ เผื่อเราย้ายนาฬิกา ตอนนี้ผมจะเลือกเป็นห้องทำงานนะครับ กดถัดไป ชื่อของนาฬิกาเรือนนี้มันจะยาวไปสักหน่อยนะครับ ผมเลยแก้ให้มันสั้นลงเป็นแค่คำว่า Digital Clock จะได้สั้นหน่อยเวลาที่เราใช้งานเนี่ยจะได้สะดวกขึ้น ส่วนตรงนี้เราจะเลือกคำว่ายังไม่แชร์ตอนนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องแสดงข้อความแจ้ง พอมาถึงหน้าจอนี้นะครับ ให้สังเกตนิดนึงนะครับ เวลาที่แสดงบนหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยกับนาฬิกาของเราเนี่ย ตอนนี้มันยังไม่เท่ากันนะครับ เวลาจะห่างกันประมาณ 1 ชั่วโมง หลังจากที่เราเชื่อมต่อนาฬิกาเข้ากับโทรศัพท์แล้วนะครับ เวลาในโทรศัพท์เนี่ยจะถูกนำไปตั้งให้เวลาในนาฬิกา ซึ่งจะทำให้นาฬิกาเนี่ยแสดงเวลาที่ตรงกับของประเทศไทย และหน้าจอด้านล่างเนี่ยเราสามารถที่จะดูอุณหภูมิและความชื้นย้อนหลังได้แล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าขั้นตอนการตั้งค่านาฬิกาให้เวลาตรงกับของประเทศไทยเนี่ยสามารถทำได้นะครับ ด้วยขั้นตอนที่กล่าวมา ก่อนจากกันไปผมจะให้ดูเซ็นเซอร์อุณหภูมิของ xiaomi อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆ เจ้าตัวเล็กเนี่ยมันวัดอุณหภูมิและความชื้นเนี่ยไม่ตรงกับนาฬิกาทางด้านซ้ายมือ นั่นหมายความว่าอุณหภูมิและความชื้นที่อุปกรณ์ทั้งสองตัวเนี่ยวัดได้เนี่ยอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริง แต่ก็หวังว่ามันจะใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะครับ ถ้าหากใครยังมีคำถามสงสัยนะครับ ให้เขียนลงใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตอบให้ วันนี้คลิปนี้จบแล้วครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ